สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมเครื่องเสียงรถ 4 ประตู dmax ติดตั้งเป็นชุด 6 ดอกนะครับซับวูฟเฟอร์ 2 ดอก เสียงกลาง 2 ดอก เสียงแหลม 2 ดอกมาฟังกันครับ
สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ สิ่งที่หวังค้างคาในใจ ร้องเพลงหลอก เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย
เหลือๆนะครับในเรื่องของพลังเสียง ชุด 6 ดอก
เธอไม่เคยมีฉัน
เสียงนั้นเหมือนลำโพงเยอะๆเลย
โง่จริงหนอ ที่รอความหวังอย่างนั้น
ของดี ไม่ต้องขนใส่เยอะ
ทั้งคืนและวัน ได้เจอแค่ความว่างเปล่า ทนไม่ไหว หัวใจช้ำเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉา บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า แล้วเดินจากไปสักที ฉันอยาก เหงาไปจนตายอย่างนี้ พอเสียที
โอเคนะครับ คราวนี้เลือกใช้ sub bass เป็น 12 นิ้ว GTX เลือกใช้ลำโพงเป็น 8 นิ้ว Orion เสียงแหลมเป็น 4 นิ้ว Exart ขออภัย 4 นิ้วเป็น DS18 เหลือเฟือนะครับในเรื่องของการฟังดังลำโพงไม่เยอะก็จริง แต่เรื่องว่าความดังเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่สูตรของงานติดตั้ง แล้วก็อยู่ที่คุณภาพของตัวสินค้านะครับ Power Amp ขับเสียงกลาง GTX Sub Bass นะครับ เขย่า sub bass ด้วย Power Amp ขับ sub Class D GTX ครับ สนใจก็ทักเข้าไปในข้อความแฟนเพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรีและเครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรีได้เลยนะครับผม ชุดนี้ราคาไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ